ครับ ไปกับสาวอุครับมือนี้จะออกไปทุ่งนาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วงที่ทับกิ่งไว้ครับนี่ นะครับ ม่วงที่ทับกิ่งไว้นะครับ หาต้นครับพี่น้องทับกิ่งไว้นี่ครับเสียบกิ่งไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ถมไว้ครับพี่น้องกระสูงครับถมขึ้นประมาณเมตรกว่าๆครับนี่ หนึ่งงานครับพี่น้องนี่ครับหนึ่งงาน นี่ครับหนึ่งงาน ก็จะหกจังหน่อยครับ ก็จะออกไปบนครับนอกทง เพื่อที่ว่าจะไปเบิ้งที่อีกหมู่นึงนะครับอยู่ อยู่ทุ่งนาครับพี่น้องกับบ่ไกลครับนี่ครับพี่น้องไปกับสาวมือนี่ แล้วก็มีนัดไอ้ นัดรถเพิ่นนะครับรถจกรถแมคโครครับพี่น้อง เพื่อที่ว่าจะมาปรับที่อยู่ทุ่งนานะครับ ก็จะปรับที่เพื่อที่ว่าจะเฮ็ด เฮ็ดเป็นค้ำองุ่นครับพี่น้องครับ จะค้ำองุ่นอาจจะปลูกม่วงน้ำจักหน่อยนะครับม่วงแอปเปิลค้ำองุ่นอาจจะปลูกไว้นี่ครับบ่ไกลครับพี่น้อง ก็จากที่ในบ้านที่เฮ็ดไว้ออกมานี่ก็ประมาณร้อยเมตรครับ นี่ก็จะเป็น นาพี่สาวครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับของพี่สาวจะติด ติดถนนดำครับของผมจะอยู่ข้างในจักหน่อยครับของผม ก็จะย่างไปอีกนะครับของผมก็จะเข้าไปประมาณสี่สิบเมตรครับ ที่ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ทางเข้าก็จะอยู่นี่ครับ ทางเข้านะครับ ก็จะจะเปิดออกเลยนะครับหัวนี่จะเปิดเลยเปิดไปเลยเดี๋ยวรถเพิ่นก็มาอยู่ นี่ครับพี่น้องก็จะเปิดออกเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าครับพี่น้อง ผมก็ว่าจะปรับอีกจักหน่อยนะครับ สำหรับทางเข้าตรงนี้ครับ ดอกเป็นดอกหญ้าแล้วดอกธรรมชาตินะครับพี่น้อง เสาว่างามหันดอก สีม่วงครับยังไม่เท่ามันถึงน้ำหมอก ช่วงนี้ครับหมอกแห้ง บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับ ผมว่ารถผมก็น่าจะเข้าได้อยู่ครับตรงนี้แต่ว่าก็จะเฮ็ดอีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง ก็จะปรับอีกจักหน่อย นะครับ ก็จะเอามาเทใส่อีก จะเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องว่าจะจะเพิ่มบ่เพิ่มนะครับ แต่ผมว่าตอนนี้รถเข้าได้ครับพี่น้องกว้างครับนี่ ประมาณ สี่เมตรได้ครับความกว้างนะครับ นี่ครับก็จะปรับจักหน่อย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่ผมแล้วครับพี่น้อง นี่ครับก็ย่างออกจากนี่มาบ่ไกลผมก็ได้ถมไว้แล้วนะครับตรงนี้ ผมก็ปรับไว้แล้วครับตรงนี้ก็ประมาณงานกลัวๆขึ้นครับตรงนี้นะครับ ปรับไว้งานกลัวๆครับพี่น้อง นี่ครับ ฟังหุ่นก็จะเป็นของพี่สาวครับ กับบ่ไก่นะครับประมาณสี่สิบเมตรครับพี่น้องย่างมา ก็ประมาณสี่สิบเมตรนะครับบ่ไกลดอก ผมว่าอาจจะเฮ็ดบ้านอยู่นี่นะครับถ้าบ่เฮ็ดบ้านอยู่นี่ผมก็จะเอาดิน เอาดินขึ้นมาถมนี่จักหน่อยก็จะเฮ็ดเป็นค้ำองุ่นนะครับพี่น้อง ค้ำองุ่นก็จะปลูกมะม่วงปลูกแอปเปิ้ลนะครับแถวๆรอบๆนี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสระครับที่ขุดไว้นะครับ ผมจะขุดดินจากนี้นะครับขึ้นมาพี่น้องจากสระนะครับ ขุดดินจากสระก็จะเอามาถมที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถมในบ้านพร้อมนะครับสำหรับสระตรงนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็จะล้อล้อรถเพิ่นนะครับพี่น้องล้อรถเพิ่นมาก็จะมาเบิ่งอีกว่าจะเฮ็ดตรงไหนอีกนะครับ ก็จะขยับลงไปหันครับเตงไปก็จะเป็นห้องน้องสาวครับก็แบ่งกันนะครับผู้ละสองไร่ก็กลัวครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกับสาวอุก็จะพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมมาเที่ยวทุ่งนาครับพี่น้องครับ นี่ครับทุ่งนาของผมนะครับที่ว่าได้มาเตรียมไว้ครับพี่น้องตรงนี้ก็ จะเฮ็ดบ้านหรือว่าบ่เฮ็ดก็ยังบ่ฮู้ครับพี่น้องนี่ครับอยู่นี่ก็จะมีสาครับ มีสาน้ำพร้อมครับจะเฮ็ดบ้านหรือว่าเฮ็ดเป็นคำองุ่นนะครับเดี๋ยวก็รอ คือว่ามื้อนี้ก็นัดรถครับพี่น้องนัดรถที่ว่าเพิ่นจะให้เพิ่นมาขุดดินให้ครับพี่น้อง มาขุดดินที่ว่าจะมาแต่งที่ตรงนี้นะครับว่าจะถมอีก จักหน่อยนะครับขุดเป็นสระอีกจักหน่อยครับพี่น้องเพื่อที่ว่าจะจะมาปลูกปลูกองุ่นนะครับอยู่เนี่ยผมว่าจะปลูกองุ่นอยู่นี่ครับพี่น้องนี่เฮ็ดค้ำองุ่นอยู่นี่นะครับค้ำองุ่นแล้วก็จะปลูกมะม่วงปลูกแอปเปิลไว้ตรงนี้นะครับ อินทผลัมก็จะไปไว้อีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับพี่พี่น้องครับว่าจะจะถมหมึงใดแน่นะครับเดี๋ยวผมรอรถก่อนครับพี่น้องรอรถเพิ่นมาก่อนนะครับจะคุยกันตกลงกันเบื้องก่อนครับพี่น้องครับ ครับก็ติดตามรับชมกันครับพี่พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องก็ที่ที่ที่ผมย่างมานะครับพี่น้องกับบ่ไกลครับ ประมาณร้อยเมตรได้ครับย่างออกมานะครับ ที่ที่ผมถมไว้ในหมู่บ้านนะครับพี่น้องก็จะย่างมานี่ตามถนนนี่ครับ ทางเขานี่ก็น่าจะประมาณสี่สิบเมตรนี่แหละครับบ่หลายครับ ผมว่าจะถมตรงนี้ครับพี่น้องนี่ครับ จะถมให้เพิ่นตรงๆจังหน่อยนะครับถนนนี่ ผมจะถมตรงนี้เลยครับถมมานี่ให้ถนนเพิ่นตรงมานี่เลยครับพี่น้องนี่ครับ ก็จะเป็นแหลมอยู่หน่อยนึงเป็นที่ของพี่สาวนะครับ นี่ผมจะถมตรงนี้นะครับเป็นถนนให้ตรงกันมาเลยครับพี่น้อง เพื่อที่ว่าเพิ่นจะได้ แบบว่าเบิ่งแล้วงามๆจังหน่อยนะครับจะเป็นนาของป้าพังครับพี่น้องครับ นี่ครับติดกันนะครับ ผมก็จะถมแล้วก็จะเฮ็ดถนนตรงไปนี้ครับเพื่อที่ว่าให้ น้องสาวนะครับข้างล่างก็จะเป็นของน้องสาวกับของ ของพี่ซ้ายครับพี่น้องลงไปหันนะครับก็จะถมเฮ็ดเป็นถนนให้เพิ่นไปเลยนะครับ ลงไปนาเพิ่นครับก็จะแบ่งเป็นไร่ตัดกันครับอยู่นี่ ของผมก็จะถมไว้นี่ก็ประมาณงานก็กลัวได้อยู่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ งานกว่าๆครับ ผมว่าน่าจะเฮ็ดค้ำองุ่นตรงนี้ครับถ้าปลูกบ้านผมก็จะขยับเข้าไปข้างในนะครับปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านข้างในหันนะครับ ฝั่งนั้นนะครับถ้าปลูกบ้านนะครับจะปลูกตรงนั้นครับพี่น้อง ถ้าถมก็น่าจะถมตรงนี้นะครับเป็นค้ำองุ่นไว้ข้างสระนี่ครับพี่น้อง จะถมข้างสระอีกนะครับนี่ก็เหลือกว้างอยู่ครับ ก็น่าจะเฮ็ดเป็นค้ำองุ่นนะครับข้างสระหรือว่าจะเฮ็ดเป็นบ้านก็ได้นะครับตรงนั้นครับพี่น้องครับ ครับ ก็สองไร่กว่าๆครับพี่น้องนี่นี่สองไร่กว่าๆของผมนะครับ ก็พอได้อยู่ครับก็เฮ็ดจังน้อยแล้วก็จะเหลือจังน้อยนะครับพอได้นี่ เหลือจังน้อยพอได้เฮ็ดการเกษตรแล้วครับพี่น้อง ปลูกบ้านแล้วนะครับก็ลอง เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมเบิ่งครับพี่ๆน้องครับว่าจะเป็นแบบใดรอคุยกับไปรถเพิ่นก่อนนะครับว่าจะตกลงกันได้บ่นะครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมครับพี่ๆน้องครับ นี่ครับพี่น้องจะเก็บลวดน้ำครับ ถอดถอดลวดน้ำออกนี่ครับแถวหัวที่ล้อมสระไว้นะครับพี่น้อง ล้อมสระไว้ก็ถอดลวดน้ำออกครับพี่น้องก็จะให้รถเพิ่นมาเฮ็ดนี่นะครับก็คือว่า คุยกันแล้วก็สรุปว่าจะให้เพิ่น ลอกลอกให้น้านะครับพี่น้องให้น้าตรงนี้ครับ เอารถแมคโครมาลอก ลอกดินออกนะครับนาดินลอกนาดินจะเอาขึ้นไปไว้เชิงครับพี่น้อง เอาไว้เชิงเพื่อที่จะไปปลูกบ้านหรือว่า จะเฮ็ดเป็นคำมงุนครับพี่น้อง ตรงที่ผมอยู่นี่ก็อาจจะอาจจะถมอีกก็ได้ครับเบื้องต้นว่าพื้นที่เพิ่นจะพอบ่นะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ ถ้าพื้นที่พอก็จะถมอีกครับพี่น้องครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับกับพาพี่พี่น้องๆนะครับ มา รับชมทุ่งนาหรือว่าสวนที่เตรียมไว้จะเฮ็ดเป็นคำมงุนครับพี่น้องครับ นี่ครับ เก็บลวดน้ำก่อนครับ กาได้ลื้อครับน้องสายครับโมเมนต์ไอ้นี่นะครับไอ้ น้องเขยครับพี่น้องโมเมนต์น้องสายครับว่าผิด น้องเขยนะครับ เก็บซอยครับพี่น้องมือนี่นี่ครับจะเก็บออก ลวดน้ำออก แล้วก็จะเก็บเสานี่ครับพี่น้องเก็บถอนเสาออกนะครับแล้วแล้วก็จะถอนเสาออก แล้วก็จะถอนเสาออกเพื่อที่ว่าจะให้ ให้รถเพิ่น มาปรับตัวนี้ครับพี่น้องปรับหนาดินเอาหนาดินออก ลอกหนาดินออกเพื่อที่จะไปถมข้างบนนะครับเพื่อที่จะขุดบ้านครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ โอ้เมื่อยครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานโดนนะครับพี่น้อง โดนโดนมา ตากแดดครับมื้อนี้กับสาวเป็นมือกล้องคือเอาครับพี่น้องสาวกับตากแดดครับมื้อนี้ เป็นมือกล้องนะครับ ก็จะมีหลานกับน้องสาวแล้วครับถ่ายคุณ นี่ครับพี่น้อง ก็จะตัดเรียบร้อย เฮ็ดกับน้องเขยตัวนี้ก็จะเอาเขาไปเก็บไว้ในบ้านครับนี่ เอาไว้นี่ครับบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นจะ เพิ่นจะบ่อยู่หม้องเก่าครับพี่น้อง อันนี้ ครับ เอาไปไป ไปคนเดียวได้ไหม เนี่ยพี่น้อง ใส่รถเข้าบ้านหมดแล้วครับบัดนี้ เก็บในบ้านหมดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ แต่น้องเคยครับเพชรซอย มือนี้กับสาวอูนะครับเป็นมือกล้องคือเกาห้อนครับพี่น้อง ประมาณสามสิบห้าสามสิบหกองศาได้อยู่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสาที่ขุดไว้เอาพวกนี้ก็จะเอาออกเบิดครับพี่น้องแต่ว่าก็จะหันได้ออกมือนี้นะครับ มือนี้ก็จะเอาแค่รดน้ำออกสักก่อนนะครับพี่น้อง วันอังคารเพิ่นค่อยจะมามาลอกที่ให้นะครับผมก็จะให้เพิ่นลอกเป็นที่นานะครับลอกเป็นนาดินออกมานะครับพี่น้อง ลอกเป็นนาดินก็จะเอาขึ้นไปใส่ข้างบนนะครับ ใส่ข้างบนตรงเงินที่ว่าถมไว้นะครับตรงที่น้องเคยเพิ่นจอดรถครับ ถ้าพอพอก็อาจจะถมตรงนี้ก็ได้ครับพี่น้องประมาณงานสองงานนะครับถมเพิ่มอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระที่ขุดไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่า ดินพอๆก็อาจจะได้ขุดเป็นคลองพร้อมนะครับ เป็นคลองส่งน้ำไปนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับพาพี่ๆน้องมารับชมบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับบรรยากาศทุ่งนา สระน้ำนะครับ ก็ได้มาเตรียมที่นะครับ เตรียมที่เรียกว่า จะลอกดินครับพี่น้องเอาขึ้นไปเพื่อที่จะไปถมไปปลูกบ้านไปเฮ็ดค้ำองุ่นครับพี่น้องครับ ก็ให้พี่ๆน้องติดตามรับชมต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ครับก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมมีความสุขความเจริญครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับผม ให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับ